สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยครับผมกับสมชัยเลสซิ่งครับทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ วันนี้จะมารีวิว อีกปัญหานึงครับผม คันนี้เป็นมิโอครับ มิโอคลิปที่ผ่านผ่านผ่านมาครับผมคราวนี้ก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปครับแบตเตอรี่ใหม่ครับ ต่อ อ่า เข้าไปเรียบร้อยครับ ชิ้นสายชิ้นส่วนสายไฟ สาย ดินสายดำนะครับหรือว่าสายกาวก็ต่อเรียบร้อยครับ สายไฟก็ต่อครับ ฟิวไม่ขาดครับ แต่ว่า สตาร์ท พอต่อแบตเตอรี่ปั๊บ เปิดสวิตช์กุญแจปั๊บเนี่ยครับตัวนี้ ไฟไม่ขึ้นหน้าปัดครับสตาร์ทมือไม่ได้ครับผม ไฟไม่ขึ้นหน้าปัดครับ ก็ต้องมาหาดูว่ามันเป็นอะไรเพราะอะไรครับผมเพราะว่าฟิวก็ไม่ขาดครับแบตก็แบตใหม่ สายนี้ก็ต่อเรียบร้อยครับ สายปลั๊กแจ็คก็ต่อเรียบร้อยครับ มาเจอปัญหาครับผมตัวนี้ครับ เช็คไปเช็คมา ปกติสาย นี่ครับขั้วแบต ขั้วบวกครับมันจะมีเนี่ยครับ แผงฟิวครับมันจะมีสองเส้นครับเส้นหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ครับ จะต่อเข้ากับตัวนี้ครับ จะต่อเข้ากับอ่า ขั้ว ขั้วขันแบตครับขั้วบวกครับ แต่ว่านี่มันขาดครับมันมันซ่อนอยู่ในครับมันไม่เห็นครับมันเอาเอาเป็นผ้าผ้าเทปพันไว้ครับ ก็เลยแกะออกมาดูครับผม ตัวนี้ขาดครับ ถ้าตัวนี้ไม่ถ้าตัวนี้ขาดเนี่ยครับ ไฟไม่เข้าฟิวครับ ไฟไม่เข้าฟิว แล้วก็มันไม่มาเข้าระบบครับ ไม่มาเข้าระบบตัวนี้แล้วก็ไม่มาไม่มาสายนี้ครับ ก็ทำให้สตาร์ทไม่ติดครับทำให้ไฟมาขึ้นหน้าปัดสตาร์ทไม่ได้ครับ ไฟเลี้ยวไฟแต่อะไรไม่ออกครับ แต่ พอตัวนี้ ไม่ต่อครับตัวนี้ยังไม่ต่อครับเนี่ย พอเราต่อสวิตช์กุญแจเข้าไปปั๊บปิดบิดสวิตช์กุญแจปั๊บเนี่ย สตาร์ทเท้าติดนะครับ ที่สตาร์ทเท้าติดเพราะว่านี่ไงครับแผ่นชาร์จมันยังทำงานอยู่ครับ พอเราสตาร์ท แผ่นชาร์จมันก็จะชาร์จไฟออกมา ทำให้ไฟวิ่งเข้าไปเลี้ยงกล่องครับทำให้ ไฟ spark หัวเทียนแล้วก็ ติดครับเครื่องติดครับคือเครื่องเช็คเรียบร้อยแล้วครับ แต่ตอนนี้เป็นตอนตอนนี้คือระบบไฟครับ พอมาเช็คระบบไฟต่อต่อแบตเตอรี่เข้าไปแล้วเอ้าไม่ติดไป ก็ต้องหาอีกทีครับว่ามันเป็นเพราะอะไรครับเป็นที่ตัวนี้จริงครับ คราวนี้ผมก็จะต่อครับต่อตัวนี้เข้าไปครับเข้าไปตัวนี้ แล้วก็จะสตาร์ทให้ดูครับผมหรือว่าดูไฟหน้าปัด ดูอะไรครับว่ามันโอเคหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวเราชมครับ เรียบร้อยครับ ต่อเข้าไปแล้วครับผม ต่อเข้าไปแล้ว แล้วก็ใส่ขั้วแบตแล้วครับ แล้วก็ต่อสวิตช์กุญแจเรียบร้อยครับนี่ครับ สวิตช์กุญแจมันเปิดไม่ได้ครับมันใช้ไม่ได้ พอดีอ่ากุญแจมันหายครับ ก็เลยต้องตัดต่อครับ ต่อตรงครับนี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ มาดูว่า มันจะสตาร์ทได้เปล่าครับ อ่าครับ เรียบร้อยครับ สตาร์ท ติดครับ ไฟเลี้ยว ออกครับ ไฟเลี้ยวออกแต่เรียบร้อยครับดังครับ ก็นี่นี่ก็คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่งครับผมที่ อาจบางคนอาจจะ งงครับว่า ทำไมไฟไม่ขึ้นหน้าปัดครับ แล้วก็แต่ ใส่แบตใหม่แล้วแต่ว่า แต่พอสตาร์ทเท้าติดครับแต่สตาร์ทมือไม่ได้ไฟไม่ขึ้นหน้าปัดครับก็นี่เป็นอีกปัญหาหนึ่งครับผมที่ อ่า นำเสนอยินดีนำเสนอครับผมจากสมชายเลสซิ่ง ช่องเคล็ดลับมอไซค์ครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ถ้าใครรับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่าเออมีประโยชน์ก็ ดีมีประโยชน์ถูกใจก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อต่อต่อไปด้วยครับผม ขอบคุณที่รับชมจนชมจนจบ และก็ขอบคุณที่ ไม่กดข้ามโฆษณาครับผม บางทีมันก็ เส้นผมบังภูเขานะครับ อย่างเส้นนี้ก็ต้องต่อเข้ากับ ขั้วบวกที่เข้ากับแบตเตอรี่ครับ สายดำนี่ก็เหมือนกันครับสายดำนี่คือเป็นสายกาวก็ต้องต่อเข้ากับ ขั้วลบของแบตเตอรี่เหมือนกันครับนี่ครับ นี่คือมีโอครับผมมีโอ มีโอร้อยสิบห้ารุ่นเก่าครับผม ตัวนี้เป็นไฟ ตัวตาโตครับ ขอขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับผม คลิปต่อไปยังไม่รู้ว่าจะนำอะไรคลิปอะไรมาฝากครับผมหามีอะไรดีๆก็จะมาฝากเช่น เช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม